ขายที่งานหมูนะคะแว่น
ขายได้รายได้ให้เนทหมด
อันละ
75 บาท
75 บาท
75 บาทนั่นเองค่ะ
แล้วแต่ใครจะ
ราคา เป็นทุนการศึกษาให้น้อง
<laughs> เป็นการ
เป็นทุนการศึกษาให้น้องเนี่ยน้อง การศึกษาให้น้องคนนี้ค่ะ
น้องคน
ถ้าได้มีอีกก็จะ
ถ้าใบซื้อต้อง
เป็นทุนการศึกษาให้น้องอีก
อันเท่าไหร่นะ257
เฉพาะไบค์คนเดียว
ไม่ขายขายให้ใบสอง
577
อ๋อ500
ไว้
500
577นะ
ถ้าขายใบต้อง 5,700
577 เออใบจ่ายมาเลย
5,700ดีกว่าไหม
57 บาทพอ
โอ้ไม่ค่อยลงทุน
โอ้ยขาดทุน
แต่ไปยังต่อขนาดนี้นะ
จริงๆเขา75
เออใบต้องให้เกินดิให้ขาดได้ไงอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา 75 สตังค์เลยเอาไว้75ตังค์เลย
7.5แล้วกัน
โอ้โห
ต่ออย่างนี้เอาฟรีไปเลยแล้วกัน
เออ
เออต่อขนาด
เดี๋ยวซื้อให้จบ
ทีนี้ 75สตังค์ก็ดีแล้วล่ะ
ไอ้นี่เรืองแสงไหมอันนี้
ไม่
เฉพาะสีชมพูครับ
เรืองแสงเป็นสีชมพู
สงสารพี่เป้าอ่ะ